ตอนนี้ไทยพลิกเกมกลับมาชนะบนเวทีโลกอย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากที่ทูตทหารทั่วโลกได้เห็นสถานการณ์จริงด้วยตาตัวเอง หลายชาติก็ออกมาประณามกัมพูชาอย่างชัดเจน ว่าเป็นชาติที่เนรคุณและน่าผิดหวัง และที่แสบที่สุดก็คือท่าทีของสวีเดน หลังจากที่เขมรปล่อยข่าวปลอมว่าสวีเดนจะไม่ขายกริปเป็นให้เรา ล่าสุด สวีเดนไม่เพียงแต่ยืนยันว่าจะขายให้ แต่ยังจะแถมขีปนาวุธพิสัยไกล 200 กิโลเมตร มูลค่ากว่า 5,000 ล้านบาทให้เราฟรีๆ ยังไม่พอ ยังจะอัปเกรดเครื่องบินเตือนภัยทางอากาศให้อีก 2 ลำฟรีๆ อีก 5,000 ล้านบาท นี่คือการตบหน้ากัมพูชาที่ดังที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่ในขณะที่เรากำลังได้รับข่าวดี สถานการณ์ที่ชายแดนกลับน่าสลดใจอย่างยิ่ง มีรายงานที่น่าตกใจว่า ทหารกัมพูชาได้หายไปจากหน่วยถึง 6,276 คน หน่วย BHQ ที่ว่าเป็นหน่วยโปรดของฮุนเซน ก็เสียชีวิตไปประมาณ 700 นาย ผู้สื่อข่าวแนวหน้ายืนยันว่าตอนนี้ กลิ่นศพของทหารกัมพูชาคลุ้งไปทั่วแนวรบ จนหมายังหอนทั้งคืน โฆษกกองทัพบกของเราก็เล่าตรงกันว่า ที่ภูมะเขือ พบร่างทหารกัมพูชาถูกทิ้งไว้เป็นจำนวนมาก จนครอบครัวของพวกเขาต้องออกมาโพสต์ตามหาในโซเชียล เพราะรัฐบาลของพวกเขาไม่เคยคิดจะตามหาหรือเก็บศพเลย และที่ไร้เกียรติที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือ 12 ร่างที่เราอุตสาห์ส่งคืนให้ กัมพูชากลับปฏิเสธ บอกว่าไม่ใช่ทหารของตน นี่คือสิ่งที่กองทัพบกของเราประณามว่ามันคือพฤติกรรมที่ไร้เกียรติและไร้ศักดิ์ศรี และในขณะเดียวกันก็ยังบิดเบือนข่าวว่าไทยเสียชีวิต 900 กว่าคน หรือตัวเองตายแค่ 17 คน ทั้งๆที่ความจริงมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง จิตใจของฮุนเซนมันโหดร้ายมาก ที่แม้กำลังคนจะล้มตายมากมายขนาดนี้ ก็ยังไม่คิดจะหยุด แต่การกระทำที่ป่าเถื่อนเหล่านี้ ก็ทำให้เราได้ใจจากเวทีโลกไปเต็มๆ สื่อเกาหลีใต้ประณามกัมพูชาที่ใช้ปราสาทตาควายเป็นฐานทหาร ทูตทหารมาเลเซียที่เคยเอนเอียง ตอนนี้ก็หันมาสงสารและเสียใจกับความเสียหายที่เกิดกับพลเรือนไทย ญี่ปุ่น เวียดนาม และสหรัฐอเมริกา ก็ได้เห็นข้อเท็จจริงแล้วว่า กัมพูชาโจมตีพลเรือนของเราจริง และเรายังได้ประกาศชัยชนะทางการทูตในเรื่องเกาะกูด หลังจากที่ทหารไทยสองนายที่จบจากฝรั่งเศส ไปค้นคว้าหลักฐานจากหอสมุดแห่งชาติฝรั่งเศส และยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของไทย 100 ล้านเปอร์เซ็นต์ทำให้กัมพูชาไม่มีหลักฐานอะไรมาสู้ได้เลย และเมื่อจวนตรอกในทุกประตู กัมพูชาก็หันมาเล่นละครฉากใหม่ โดยการไปโวยวายกับสหประชาชาติ ฟ้องว่าไทยส่งทหารสองนายคืนไปในสภาพบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจ อ้างว่าคนหนึ่งพิการ อีกคนเป็นบ้าจากการถูกทรมานอย่างไร้มนุษยธรรม ซึ่งกองทัพไทยก็ได้ชี้แจงว่า นี่คือเล่ห์กลที่กัมพูชา พยายามจะใช้เพื่อหาความชอบธรรมจอมปลอมให้กับตัวเอง ทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุด ที่ซึ่งความชอบธรรมทั้งหมดอยู่ข้างประเทศไทย และมันจะส่งผลดีต่อเราในทุกมิติ ทั้งการเมือง การทูต เศรษฐกิจ และความมั่นคง โลกไม่ปล่อยให้ประเทศอื่น มาหาเรื่องไทยได้ง่าย ๆ อีกต่อไป เพราะเราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เราคือฝ่ายที่ถูกกระทำและเราตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยของเราเท่านั้น คุณคิดว่าการที่สวีเดนแถมขีปนาวุธให้ไทยฟรี คือการตบหน้าที่แรงที่สุดในสงครามครั้งนี้หรือไม่ และคุณรู้สึกอย่างไรกับละครฉากใหม่ที่กัมพูชากำลังเล่นอยู่ที่ UN คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องตามกระแส podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ